อุ้ยสองดอกนี่เนาะ สวยๆเลย โอ้ยทางไหน นี่ ขนาดนี้แหละเหมาะเจ้า สวัสดีตอนเช้าเจ้า หาเห็ดที่เก่าเจ้าเนาะแพงเราอยู่กับแพงที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า หาเห็ดกอแดงเจ้านี่มาพี่น้องจุดแรกเขาเด้อโอ๊ย นี่ตรงนี้ก็มีเจ้า นี่เอาใกล้ๆนี่ ดอกตุ้มๆกำลังดันขี้ดินเจ้าเนี่ย ดู สวยๆเลย ฝั่งนี้เจ้าฝั่งนี้ ตรงนี้ นี่เอาพอ โอ้ยแมงกินน้องกินปล่อยกินเถอะ นี่สองดอก บานกับบานงามนะเจ้า เนี่ย นี่ คนกำลังจี นี่ นี่เจ้า ไทยขอนไม้เนาะ โอ้ยยังยาวไปทางนี้ทางนี้ อุ้ยตัวนี้บานเอ้ยก็เป็นฮา โอ้ น้องอยู่ข้างล่างนี่ ยังหมดเจ้าอีกฝั่งนึง ขนาดนี้กำลังสวยเจ้าไป นี่ ยังมาหมดเจ้าไปกันเจ้า โอ้ย กี่ดอกซองกะ จุดดีกันเนาะ โอ้ พี่น้อง อยู่ใต้นี่เจ้า สองเลยเจ้าเนี่ย ดอกนี้งาม ตรงนี้จะเป็น เหมือนจะเป็นรา ตัดออกก่อนนะ นี่ก่ำลังตูมเจ้า สองดอกเจ้า ก๋างจีด้วยเจ้า นี่สองดอกเจ้า เพ็งมักใส่เนี่ยเจ้า เนี่ย อีกดอกนึ่งใก้กั๋น บานแข็งนะเจ้า ดอกนึ่ง ดอกนี้ตัว นี่ก็จะ โดดเด่นมาแต่ไกลเจ้า ได้อยู่ โอ้ย สามดอก ดอกนี้ บานก็บานงามงาม เพ็งจะเอาไปนึ่งนะเจ้า เห็ดบานเนี่ยนะ ดอก <laughs> ใหญ่ บาน นั่นนี่ดอกเจ้า สองก็ ดอกนี้งาม อีกดอกนึ่ง ว้าย แม่นเจ้า นี่ ฝั่งนี้เจ้า <laughs> อยู่ใต้ขอนไม้พี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็ล่ะ โอ้ย ตรงนี้เฒ่าล้ำ เอาตรงนี้เลย ก่ำลังงามนะเจ้า โอ้ ต้องคัดนะเจ้าเด้อ นี่ เป๋นหมู่เป๋นจุ่มแล้วป๊าด ดู ดู อุ้ย ดู มา เก็บ เห็ดแดงก่อน้อยนะเจ้า บางตี้หรือว่าฮ้องอย่างว่าเห็ดแดงหมู่เนาะเจ้าเนาะ มักเกิดเป๋นหมู่นะเจ้า เนี่ย ถ้าเป๋นหมู่เตี้ย บางตี้เนาะ ออกเป๋นร้อยๆ ดอกเลยเจ้า ต่อหมู่นะ แต่ว่าเป๋นเห็ดตี้ว่า มันจะแก่เร็วเจ้า อย่างเฮาเก็บแบบเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะแก่ไปในตะกร้าเจ้า มันก็จะเหลืองไปเลย อย่างนี้เฒ่าแล้วเขาก็จะบ่เอา เพราะว่าถ้าเก็บไปมันก็จะเฒ่าไปในตั๋ว นี่ นี่อีกแล้ว
สวยมากเนี่ย
ไหน เออ นี่ไง อาหารแก เก็บเอาตี้มันกิ๋นได้นะเจ้า ตี้เหลือเฮาปล่อยเป๋นเชื้อนะเจ้าเนาะ เอาเม็ดนึ่งเด้อพี่น้อง เห็ดแบบนี้ นี่ข้างบนนั่นเจ้า เหลือเอาดอกที่มันแข็งๆ นะ บานกับบานแบบกลมๆ เนาะ นี่ ได้เหรอ นี่ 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 สามดอกตรงนี้เจ้า ฝั่งนี้ ข้างในก็มี ในนี่ดอก จี นี่ อุ้ย สอง เปื้อนนะเจ้า เนาะ อีก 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 พี่น้อง พอ พอเลย พอความงามเปิ้น ดู ไป ใผมักกิ๋นนึ่งเห็ดเจ้า แต่นี่เด้อ เห็ดเอาไปนึ่งกิ๋นน้ำพริกข่านะมา พี่น้องเอ้ย เนี่ย ถ้าดอกบานเต็มตี้มันขนาดนี้เลยอะ ฝ่ามือเลยอะ เออ อันนี้ปล่อยเนาะ เอาขัดดอกงามๆ เนี่ย อันไส้ตี้ขายหื้อลูกค้านั่นเนาะ ขายหื้อ FC นะเจ้า แพงก็จะเหลือแต่คัดดอกจูม ถ้าบานก็จะบานแบบนี้นะเจ้า ส่วนถ้าแบบนี้ตี้แพงเก็บไปเนี่ย คือแพงจะเอาไปกิ๋นนะเจ้าเด้อ แพงจะเอาไปนึ่งเจ้าเนาะ บ่ได้ขายหื้อ FC เด้อเจ้า นี่ฟังนี่ค่ะ แพงเห็นแล้วแพงเสียดายเจ้า เนี่ย เฮาบ่เอาเฮาก็เสียดายนี่ โอ้ ดอกนี่ นี่ สองดอก จูม ใก้ๆ กั๋นเจ้า โอ้ย นี่ข้างบนอีกเจ้า แหมเจ้า ต่อ ข้างบนนะเจ้า โอ้ย พี่ดอกอะ นี่ตรงนี้ ดอกนึง โอ้ย ดอกนี้ โอ้ จุ่มเนี่ย ได้ก็ละ เท่า โอ้ ดอกนี้ได้ เห็ดแดงนะเจ้านี่นะ นี่ออกสีแดงน้อยหนึ่ง แข็งอยู่ โอ้ย อยู่บ่ไกลกันเจ้า โอ้ บอม นี่ ฝั่งนี้เจ้า โอ้ย สองดอกนี่งามๆ เลย พี่น้องเอ้ย นี่ออกสีเลยเนาะ ดอกนี้ สอง สองเลยเจ้า หลังดันดินเจ้า สุกมานี่บ่ต่างจากเห็ดตะไคร้เลยนะเจ้า ความหอมมันนะ ว้าว ดู ดู หอม โอ้ย นี่ สามสี่ดอก โอ้ย ถังไหน สามเลยเจ้า นี่ดอก อีกดอกนึง สองเลยเจ้า ให้ก็เห็นดอกเดียวนะพี่น้อง นี่ กำลังจี้เลย นี่ อีก ฟังนี่เห็นเจ้า ฟังนี่เห็น ได้ กำลังดันดินมาเนี่ย นี่ นี่ก็ตรงนี้ อุ้ย สอง ให้ว่าดอกเดียวนะ ไม่มาหัน งับกันมาละ ดอกนึง บานก็หลายหลายนะ บานเต็มป่าเลยพี่น้อง นี่ รัดเอาดอกงามนี่ นี่ โอ้ รอบนี้ออกสีหน่อยเนาะ ชมพูเลยเจ้า ดอกบาน ค่ะ นี่แหละขนาดงาม นี่อีกเจ้า นี่ฝั่งนู้นอีกเจ้า นี่ จี เจ้า นี่ โอ้ย ที่สอง ดันดินมา นี่ ดอกนี้เจ้า สวยมาก ดอกนึ่ง ว้าย นี่เจ้า ดู นี่เป๋นจุ่มนี่เจ้า นี่อีกสองดอกเลย จุ่มเลยเจ้า โอ้ย งาม บานก็บานงามงาม เลือกเด้อ เนี่ยเนาะ ถ้าเอาไปหมดได้ก็ดีนะพี่น้องเอ้ย แต่แฮงต้องเลือกเจ้า นี่อยู่ตรงนี้แหมเจ้า โอ้ย มันอยู่ข้างในนี่น่ะ เอาไป นี่ หมดดิ อีกดอกนึง โอ้ย ดอกนี้เนี่ย เนี่ย เหมาะเจ้า ปุ้น เห็นอยู่ปุ้นเจ้าดอกนึง นะ เอาไป ว้าย หัน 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 เจ้า อีกสองก็ ดอกนี้นะ ดอกนึ่ง ก่ำลังจุ่ม ก่ำลังจี๋หน่อยๆ ว้าว จี๋ พี่น้องเอ้ย มาดูนี่เจ้า นี่ มันจุ่มเลย โอ้ย โอ้ย เป๋นจั้น จั้น โอ้โห ได้กั๋นละ ต้องดูว่ามันแก่ก่อ โอ้ย จับ จับ บ่ทันได้แก่เจ้า ดอกนี้ เหมาะ อ๋อ เป็นจุ้มเป็นกอเลยเนาะ ดอกนี้ แต่ขนาดนี้แหละเหมาะนะเจ้า แพงว่านะ ตัวแพงชอบประมาณนี้ ข้างหลังนี่เจ้านี่ สอง ดอกนี้ ดอกนี้ปล่อยเป็น ตรงเหลืองละ สีแดง อุ้ย มีข้างในเจ้า นั่นดู มีลูกด้วย นี่ นี่อีกดอกนึง อุ้ย ดิน บ่หันเจ้า มันอยู่ในขี้ดินเนาะ แพงเหยียบไปใส่ละ ว้าว สองดอกนี่ งามๆ เลยเจ้า อุ้ย สองดอกนี่เนาะ โอ้ กำเดียวจะเต็มตะกร้าแล้ว บานแข็งมาก ดอกนี้นะ เฮ้ย นี่ ขนาดนี้แหละ เหมาะเจ้า เดี๋ยว สองดอกตัวนี้ โอ้โห เป็นแฝด แฝด มาเป็นกู้เลยเจ้า เนาะ นี่ แผงจี โอ้โห สวยๆ เลย ฝั่งนี้เจ้า โอ้ จี สะออนเห็ดเจ้าวะละ อยู่บานจ๋นเฒ่านะเจ้า เนี่ย พี่น้องมาผ่อ โอ้ย เสียดายเนาะ นะ ฝั่งนี้เจ้า แบบหมู่มันพูดเลยอะ โอ้โห หมู่นี่ถ้าเฮามาตอนแบบมันจีน่ะ บ่ต่ำกว่า 100 เจ้า อีกดอกนึง อีกดอกเจ้า นี่ดอกนึง พี่น้องว่าอย่างอยู่ในนี้อ๋อ ฮัลโหล นี่ เอา บานประบานในดินเลยเจ้าเนี่ย นี่สองดอก อุ้ย มันอย่ามัดนักมันหลายสินี่สองดอกเจ้า แบบไซส์สวยๆเลย ขาดเลย เฮ้ยเนี่ยตรงนั้นเหมือนทางที่ดินเจ้า นี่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 ว้ายมาเพกัน พี่น้องเกือบไปเพเก็บเยียบแล้ว ปั่นเห็ดเพาะเลยค่ะ หมูเดียวกันนะเจ้า ดอกนึง อีกดอกนึง โอ้ย โอ้ย วนไปวนมาอยู่ที่เก่าเนี่ยเจ้าพี่น้อง หมู่เดียวอยู่น้ำเนี่ย ยังไปไหนเถอะ นี่ฝั่งนี้อีกเจ้า ดอกมะเมาะฝั่งนี้เจ้าฝั่งนี้ นี่ดอกบานเด้อ นี่ ดอกจู ขนาดนี้นะแม่แต่กาเต็มล้นละ พักกัน โอ้พี่น้องเฮ็ดละโงกก็มีแค่โกมันไว้แล้วนะพี่น้อง อยู่ตรงหน้าผาเนี่ย อีกสองดอก เอาละเจ้าเนาะ ออกจากป่ามาแล้วเจ้าเนาะ มาดูผลงานก๋านหาเฮาวันนี้เจ้า นี่ ผลงานของแพงเต็มตะกร้าเจ้า เห็ดก่อแดงเจ้า เห็ดแดงเหมาะๆ เลยนะ บานก็บานงามๆ เลยนะ นี่บานขนาดนี้เลยเจ้า นี่ อันนี้ของน้องสาวนะ ล้นตะกร้าเหมือนกั๋นเจ้า นี่ โอ้ย หมานๆ สุดๆ เจ้า เห็ดหลายอยู่นะเจ้าเนาะ สำหรับใผคิดจะมานะเจ้า แต่ว่าเห็ดอยากบานเนอะ นี่ อ่ะ เอาละเจ้าเนาะ ได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ก็ขอฝากคลิปเพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า พิกัดเรานะเจ้าเนาะ อยู่ที่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า เป๋นเห็ดก่อแดงนะ ออกมาหลายวันแล้วนะเจ้า เห็ดเนี่ย อ่ะ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มบานละนะ บานเป๋นส่วนใหญ่นะเจ้านะ แต่ดอกตูมก็พอมีหื้อเก็บนะเจ้า อ่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า